สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เพชรพารวยสิพามาตามผู้โชคดีเนาะค่ะเนาะ ถูกเลขท้ายสองตัวเนาะค่ะ ถูกลอตเตอรี่ ถูกหลายเติบอยู่ค่ะ เพิ่นซื้อไข่มา 199 ฟองนะคะ 199 ฟองมาถวายตาจันตาเซเนาะค่ะเนาะ มาถวายตาจันตาเซ เฮามาถามเพิ่น มาตามเพิ่นเนาะค่ะ ว่างวดนี้เพิ่นสิมาขอแบบใด เพิ่นสิถืกอีกบ่ โอ้ย เพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ จะได้ตัวไหน เฮาจะมาตามตัวเลขกับเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นได้มาสองงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ สองงวด นี่งวดที่สามนะคะ นี่งวดที่สาม เฮามาตามกันเลยเนาะค่ะเนาะ ไปเลยค่ะ
มันถืกบ่หลาย
ถูกลอตเตอรี่
จ้ะ บนไว้
ชุดนี้มาก็เลี้ยงเกลือแล้วก็ซื้อหลายๆ เด้อ
เอาไข่จักฟองค่ะ ไข่จักฟอง
เอา 199
อ๋อ ไข่ 199 นะคะ ผู้โชคดี เอาไข่มาถวายตาเซนะคะ 199 ฟองนะคะเนาะ ถูกลอตเตอรี่บ่ค่ะ อ๋อ ถูกเลขท้ายหรือถูกตัวใดคะ ถูกเลขท้ายกี่ใบคะ
ยังไม่เยอะ ได้พอได้เลี้ยง
อ๋อค่ะ ถูกเลขท้ายเนาะค่ะเนาะ
นี่แม่ถูกไหม
ถูกเลขท้ายสองตัว เอาไข่ 199 ฟองมาถวายตาเซตาจันเนาะค่ะเนาะ งวดเมื่อกี้มาขอจากนี่บ่ค่ะ หรือว่าได้มาจากทางใด
สองงวดแล้ว
ได้สองงวดแล้ว อ๋อ มาขอเอาอยู่นี่บ่ค่ะ มาขออยู่นี่เลยบ่ค่ะ
มันได้ 46 กับ
อ๋อ มาขอเอา
327
อ๋อ งวดนี้ก็มาที่แล้วก็จุดธูปบ่ จุดธูป งวดนี้ก็มาจุดธูปอีกบ่ อ๋อ ค่ะ นี่นะคะเนาะ ผู้โชคดี ได้เลขท้ายสองตัวเนาะค่ะ ก็ได้พอสมควรเนาะค่ะ ได้หลายอยู่ค่ะ เพิ่นบ่อยากบอก เพิ่นงวดนี้เพิ่นก็เอาไข่มาก็ 199 ฟองนะคะเนาะ 199 ฟอง เอามาถวายตาจันตาเซเนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้จากการจุดธูปนะคะ งวดนี้เพิ่นเคยมาจุดอีกเนาะค่ะเนาะ เฮาถ้าตามเบิ่งเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ มาลุ้นกับเขาเด้อค่ะ เขาจะได้ตัวไหนกัน ให้ถามหน่อยค่ะว่าอยู่บ้านใดค่ะ มาจากไสค่ะ อยู่กุดงิ้ว อ๋อ อยู่สำโรงทาบกุดงิ้วนะคะเนาะ ผู้โชคดีได้ลอตเตอรี่ มาจากสำโรงทาบนะคะ สำโรงทาบ นี่ค่ะ ไข่ 199 ฟองค่ะ ไข่199ฟองเนาะค่ะเนาะ มาถวายตาจันตาเซเนาะค่ะเนาะ ถ้าจะมาตามตัวเลขนำเพิ่นเด้อค่ะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดงวดนี้ค่ะ งวดเพิ่นได้มาสองงวดแล้วเนาะค่ะสองงวดงวดนี้งวดที่สามค่ะ จากการจุดธูปค่ะ จุดธูป จากการจุดธูปขอตาจันตาเซเนาะค่ะเนาะอยู่หลักกิโล ให้โชคของเฮานี่แหละค่ะเนาะค่ะเนาะ ถ้าลุ้นนำกันเนาะค่ะเนาะ รอสักครู่เด้อค่ะ ตัวเลขออกมาก่อนค่อยสิบอกนะคะเนาะ นี่เด้อค่ะไข่199ฟองเด้อค่ะไข่199ฟอง สาธุนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะสาธุนำเพิ่นให้ได้โชคได้ลาภนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
แม่ บอกว่าเซียมซี่แม่หมอเซียมไหม เซียม เจ้าเคยเซียมซี่ไอ้บัด
ตัวเลขมาแล้วเด้อค่ะ เห็นแล้วค่ะ ตัวแรกสี่เด้อค่ะ ตัวแรกสี่ ตัวที่สอง แปดค่ะ ตัวที่สองแปด ตรงกันกับ อาจารย์แมวเด้อค่ะ ตรงกันกับอาจารย์แมวเลยค่ะ อาจารย์แมวตาจันเข้าร่างอาจารย์แมวเด้อค่ะ ตรงกัน สามเจ้ามื้อนี้ ได้เลขตัวเดียวๆกันเนาะค่ะเนาะ ถ้ามาลุ้นนำกันนะคะนะว่าตัวที่สามจะเป็นตัวไหนค่ะ ตัวที่สามจะเป็นตัวไหน ผู้โชคดีเนาะค่ะ จากสำโรงทาบ มาจากสำโรงทาบ บ้านกุดงิวนะคะเนาะ มาจุดธูปยามใดก็ถูกยามนั้นเนาะค่ะ สองงวดถูกสองงวด งวดนี้งวดที่สามนะคะงวดที่สาม เอาไข่199ฟองมาถวาย ตาจันตาเซ่เนาะค่ะเนาะ ถ้ามาตามเลขธูปกันเนาะค่ะ เลขได้ยาย เห็นและไป
เห็นแล้ว
สี่อะไรเนาะ
483หรือ283
หืม483แม่นบ่ค่ะ483บ่
ให้โปะนะ
เห็นอะไรเอ่ย ใครเห็นอะไรมั่ง เห็นเหมือนกันไหม
ไม่4ก็2 283 483
น่ะ483 283เอาให้เจ้าของเพิ่นผู้ขอนะผู้จุดนี่นะมาเบิ่งเบิ่งดูเห็นตัวใดนี่
ถ่ายรูปไว้ก่อน
เห็นตัวใดเนาะ
283
283โอ้เจ้าของเพิ่นเห็น283เนาะจ้ะเนาะ283เด้อเลขธูปผู้โชคดีถูก เลขท้ายสองตัวเนาะค่ะเนาะถูกหลายเติบอยู่ค่ะ ได้เอาไข่นี่ค่ะ199ฟองเนาะมาถวายตาจันตาเซยายมีเนาะค่ะเนาะ
เตเนาะอันนี้อันโมนะจ้าไปต้องเตนะกูไปนี่มัน
นี่ค่ะ นี่เนาะค่ะนะอ่ะมาลุ้นเลขธูปกันค่ะจะให้ดูเลขธูปนะคะเนาะ
อันนั้นหนูอยู่
ดูเลขธูปจ้าหนูอยู่นี่จ้าหนู
ก็ดูแลใครเด้อ เลี้ยงกับใบนี่แหละแยก
อ๋อจ้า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  นี่เนาะค่ะเนาะเลขธูป ติดตามช่องหนูในเด้อค่ะ เพชรพารวยค่ะ ค่ะ เพชรพารวยอยู่หลักกิโลเด้อค่ะ ต้องพิมพ์หลักกิโลด้วย
เพชรพารวย
ค่ะ นี่นะคะเนาะเลขธูป นี่ค่ะ ผู้โชคดี 483เนาะค่ะ โอ้ย ไม่ใช่ 483 2ค่ะ 2 283นี่ค่ะ 283แคปเด้อค่ะ แคปจดเด้อค่ะ จด 283 483นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผู้โชคดีมาจากบ้านกุดงิ้วสำโรงทาบเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอาไข่มาถวายเนาะค่ะนี่ ไข่199ฟองเด้อค่ะ ไข่199ฟอง ไข่199ฟองเด้อค่ะ นี่ก็หลักกิโลเฮานะคะเนาะหลักกิโล นี่ค่ะ ตัวเลขในหลักกิโลก็เข้าตลอดเด้อค่ะ คลิปนี้เพชรพารวยก็ขอจบแต่เพียงแล้วค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ